ที่คุณหายไปจากชีวิตของเขาเนี่ย เขานึกถึงเรื่องราวของคุณแค่ไหน จากคำถามนี้นะคะ เรามาให้ไพ่ตอบกันนะคะ Tarot Insight ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะในความรู้สึกกันนะคะว่า ในช่วงเวลาที่คนคนนึงเขาหายไปจากชีวิตคุณเนี่ย คุณยังอยู่ในความนึกถึงของเขาอยู่ไหมนะคะ บอกได้เลยว่านี่คือพลังงานรวม อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ฟังอย่างมีวิจารณญาณนะ พลังงานในใบแรกนะคะ ไพ่มันขึ้นมาเป็นอัศวินถือไม้เท้า การตัดสินใจในการเลือกที่จะจบเนี่ย อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ คุณผูกพันกับเขาก็จริง แต่ในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็อยากที่จะเลือกตัวเอง รักตัวเอง ความสัมพันธ์นี้มันมีทั้งความผูกพัน มันมีทั้งความ toxic ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่า คุณเองก็ให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า แต่ทุกอย่างมันก็วนอยู่ในเหมือนกับอ่างใบเดิมอะค่ะ มันไม่มีอะไรที่มันจะดีขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลง หรืออนาคต อะไรใดๆที่คุณคาดหวังอะมันเหมือนกับยิ่งอยู่คุณยิ่งรู้สึกมองไม่เห็นอนาคต ยิ่งอยู่คุณยิ่งรู้สึกเหนื่อย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในคำถามของเราที่ว่า ช่วงเวลาที่คุณหายออกไปจากชีวิตของคนคนนี้เนี่ย เขานึกถึงคุณแค่ไหนคะ ขอเจาะเข้าไปในความคิดของคนคนนี้หน่อยว่า เขาคิดอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องของคุณในตอนนี้นะ ในใบแรกไพ่มันขึ้น6ถ้วย มันมีความคิดถึง ในคำแรกเนี่ย มีความคิดถึงเลย เขาน่าจะยังมีการแอบส่องแอบดูชีวิตของคุณ ใบแรกเนี่ยมันเป็นคำว่า6ถ้วย เป็นพลังงานของความนึกถึงความผูกพัน10เหรียญเป็นพลังงานของการที่แบบคุณเคยดีกับเขามากๆ เคย support เคยทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อเขา แต่7ดาบมันเป็นพลังงานของการแอบดูแอบส่อง ถ้ายังมีการในโซเชียลอยู่ น่าจะอยู่ในจุดของการวนเวียน เขาอาจจะไม่ได้เป็นการทักมาแบบโดยตรง อาจจะเป็นลักษณะของการส่อง การไลค์ แต่ไม่ได้เป็นการมาทักมาคุยขนาดนั้น เพราะฉะนั้นพลังงานที่มันขึ้นมา มันเป็นพลังงานของการนึกถึง เป็นพลังงานของความผูกพัน แต่เขาก็เลือกไม่ทำอะไร ขอดูหน่อยว่าทำไมเขาถึงเลือกในการปล่อยคุณไปคะ ใจของเขาคิดยังไงถึงเลือกในการปล่อยคุณไป ไพ่ที่มันขึ้นมา เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่เขาเองก็ผูกพันก็จริงค่ะ แต่พลังงานของคุณเนี่ย มันมีความหนักความจริงจัง แต่ในขณะเดียวกันคือ เขายังไม่ได้คิดอะไรกับอนาคตขนาดนั้น และอย่างที่บอกว่า พลังงานของคุณ คุณมีความจริงจังกับชีวิตอะค่ะ พลังงานของเขามันเหมือนไปเรื่อยๆอะใครรับเขาได้ ใครอยู่กับเขาได้ ใครไหวในการอยู่กับเขา แล้วเขาต้องการความสัมพันธ์ที่มันเบาสบาย มันไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังและอึดอัดนะคะ ถ้าถามว่าคนคนนี้เนี่ย เขาจะมีการพยายามอะไรมากกว่าการแค่ส่องหรือวนเวียนในชีวิตของคุณบ้างหรือเปล่า ไม่มีอ่ะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลย ไพ่มันขึ้น9ถ้วยแล้วก็ The Emperor มันเป็นพลังงานของคนที่แบบอยู่นิ่งในมุมของตัวเอง9ถ้วยคือการปล่อย เพราะฉะนั้นขอคำแนะนำจากหน้าไพ่หน่อยค่ะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไร อยากจะแนะนำอะไรคุณ โอ้ พลังงานที่ไพ่แนะนำในใบแรกนะคะ ไพ่มันขึ้นมาว่า8เหรียญ ราชาถือ ดาบ และราชาถือถ้วย คุณอย่าหวั่นไหวไปกับแค่การวนเวียนเล็กๆน้อยๆของเขานะคะ เขาแค่ส่อง เขาแค่ไลค์ แต่เขายังไม่ได้พยายามอะไรกับคุณมากมาย การที่คุณปล่อยให้เขามามีอิทธิพลในชีวิตให้คุณเห็นรับรู้ถึงการวนเวียนของเขาไม่ว่าการส่องไม่ว่าการไลค์ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ คุณวนกลับไป คุณคิดไกลเกินกว่าการกระทำของเขาในทุกครั้ง ไพ่แนะนำในใบต่อมาก็คือ ราชาถือดาบ คือตัดซะ ถ้ามันรำคาญใจมาก ถ้าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่มีโอกาสพัฒนาในอนาคตตัดใจ เพื่อเปิดโอกาสให้คนที่พร้อมจะเข้ามาดูแลหัวใจคุณจริงๆ ไม่ใช่วนอยู่กับพลังงานของการได้แค่วนเวียน แต่ไม่พัฒนาอะไรไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นกับคนคนนี้นะ เขานึกถึงคุณจริง เขาวนเวียนกับคุณจริง ถ้าถามว่าพลังงานของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ มีประมาณ 40 ไม่เกิน 60% เป็นพลังงานแห่งการนึกถึง แต่เลือกในการวางไว้ในคำว่าอดีต เพราะอย่างที่บอกว่าเขายังไม่พร้อม เขายังไม่สามารถจริงจังกับอนาคตของชีวิตของเขาได้ ในขณะเดียวกันตัวคุณ คุณต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร คุณจริงจัง คุณชัดเจน คุณให้โอกาส คุณพยายามในการทำหลาย ๆ อย่างให้กับเขา แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ คุณแค่ลงพลังงานกับคนที่แบบไม่พร้อมอะค่ะ ไม่พร้อมก็คือไม่พร้อม คุณจะรอเขาตลอดชีวิต เราแก่ตายก่อนที่คนคนหนึ่งเขาจะคิดได้และพัฒนาตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตของเขาก็ปล่อยให้เขาไปตามยถากรรมค่ะ ชีวิตของคุณ ถ้าคุณยังเลือกในการปล่อยพลังงานของตัวเองให้วนเวียนอยู่กับความผิดหวัง คุณก็ไม่มีทางที่จะฟื้นคืนชีวิตใหม่ หรือเปิดโอกาสให้คนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้ เพราะฉะนั้นพลังงานชีวิตของคุณโคตรมีค่าเลยนะคะ อย่าเอาพลังงานชีวิตของตัวเอง วนกับการเขาเรียกว่าการพยายามเล็กๆน้อยๆคือบางครั้งคือแบบเขาแค่ทักมาเขาแค่ส่องอย่างเงี้ย คือคุณวนกลับไปในรูปแบบเดิมแล้วอะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ปิดโอกาส ปิดช่องให้เขากลับมาทำร้ายพลังงานของคุณ และเปิดพลังงานของคุณไปกับคนที่คู่ควรที่จะเข้ามาในอนาคตดีกว่านะคะ อันนี้คือคำแนะนำจากไพ่ค่ะ